ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะคะ สนับสนุนค่าน้ำชาให้ผู้แปลได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยเจ้ากะ ทะลุมิติมาเป็นภรรยาของพรานป่าพร้อมกับลูกเฟด แปลโดยสรรหามาฟัง บทที่สิบสองไม่ต้องกังวล ซูหลีแบกน้ำไปที่บ้านของเฉินเซียงแถมยังเทน้ำลงในโอ่งให้อีกด้วย เฉินเซียงพยักหน้าขอบคุณไม่หยุดส่วนซูหลีก็โบกมือปัดๆด้วยความไม่ใส่ใจ ไม่เป็นไรหรอก พวกเราเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่แล้วการดูแลซึ่งกันและกันเป็นเรื่องปกติ เฉินเซียงพยักหน้ารับไม่หยุด ซูหลีเพิ่งจะเดินออกจากบ้านของเฉินเซียงก็ได้พบเข้ากับเหอยูเฟิง พอเหอยูเฟิงเห็นซูหลีออกมาจากบ้านเฉินเซียงเขาก็ขมวดคิ้วคิดว่าซูหลีต้องไปหาเรื่องเฉินเซียงอีกแล้ว เหอยูเฟิงพูดอย่างเย็นชาอย่าได้ไปก่อเรื่องที่บ้านผู้อื่นอีก ตอนนี้ทุกคนต่างก็ลำบากอยู่แล้วถ้าเจ้าทำเช่นนี้มันจะยิ่งทำให้ทุกคนอยู่อย่างยากลำบากมากขึ้นไปอีก ซูหลีกลอกตาใส่เหอยูเฟิงเธอไม่ได้ไปรังแกพวกเขาแล้วจะให้เธอรับผิดแทนโดยไม่รู้ความจริงได้อย่างไร แต่ซูหลีก็ไม่อยากจะอธิบายอะไรกับเหออยู่เฟิงเธอถือตะกร้าไม้ไผ่แล้วเดินกลับบ้าน เหออยู่เฟิงมองตามหลังของซูหลีแล้วก็ขมวดคิ้วจากนั้นก็รีบเดินตามไป ทันทีที่เหออยู่เฟิงกลับถึงบ้านเด็กน้อยสองคนก็รีบวิ่งมาอยู่รอบๆเขา ซูหลียังได้ยินเสียงพวกเขายกยอปอปั้นบิดาของพวกเขาเป็นครั้งคราว ท่านพ่อขอรับนี่คือของขวัญที่พวกเราทำให้ท่านพ่อ เหอต้าหูกับเหอเอ้อหูหยิบเอาตั๊กแตนที่สานด้วยฟางออกมาจากกระเป๋า เหออยู่เฟิงรับตั๊กแตนมาแล้วก็ลูบหัวพวกเขาช่างเป็นเด็กดีขอบใจมาก ซูหลีเหลือบมองไปที่ตั๊กแตนตอนบ่ายเธอเห็นเด็กสองคนนั่งสานตั๊กแตนด้วยกันคิดว่าพวกเขากำลังเล่นกันเองแต่ไม่คิดว่าจะเป็นของขวัญให้เหออยู่เฟิง หลังจากซูหลีเก็บกวาดเสร็จเธอก็เริ่มทำอาหารโชคดีที่เหออยู่เฟิงไม่โง่หลังจากขายเนื้อหมูป่าไปแล้วเขาก็ซื้อข้าวข้าวกล้องและแป้งมาบ้างไม่งั้นคงไม่มีข้าวจะหุงจริงๆซูหลียุ่งอยู่ในครัวส่วนเหออยู่เฟิงก็เดินตามเธอมาเขากลัวว่าซูหลีจะไม่ให้ข้าวกินถ้าเขาไม่ทำงาน มีอะไรที่ข้าช่วยได้บ้าง ไปล้างผักสิ ซูหลีสั่งงานเหออยู่เฟิงอย่างไม่เกรงใจไหนๆทุกคนก็ต้องกินทำงานบ้านสักหน่อยมันก็ไม่ผิดอะไร ซูหลีรีบหยิบเนื้อแล้วเริ่มหั่นเธอแอบบอกเหออยู่เฟิงไว้ให้เก็บเนื้อส่วนนี้ไว้เด็กๆที่บ้านยังอยู่ในวัยเจริญเติบโต เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่กินเนื้อทุกวัน ทำไมเจ้าถึงได้คล่องแคล่วเช่นนั้น เสียงของเหออยู่เฟิงดังขึ้นมาจากด้านหลังซูหลีทันทีทำให้มือของเธอสั่นและเกือบจะตัดนิ้วตัวเองแล้ว ซูหลีทำใจให้สงบก่อนจะพูดว่าฝีมือของข้าไม่คล่องแคล่วหรอกขึ้นอยู่กับอารมณ์ข้ามากกว่า หรือว่าเหออยู่เฟิงจะรู้ความจริงบางอย่างแล้ว ซูหลีตกใจเล็กน้อยเธอกลัวว่าจะโดนเลือดสุนัขดำสาดใส่เพราะเขาคิดว่าเธอถูกผีเข้า เหอหยูเฟิงไม่ได้ถามอะไรต่อซูหลี่จึงถอนหายใจด้วยความโล่งอกอย่างเงียบๆที่บ้านไม่มีวัตถุดิบอะไรมากนักซูหลี่ก็ผัดผักป่าหนึ่งอย่างกับข้าวจานเนื้ออีกอย่างและพายเนื้อให้กับเด็กสองคน วันนี้ขายเนื้อหมูป่าได้เท่าใดซูหลี่ถาม เหออยู่เฟิงหยุดชะงักเขาเงยหน้ามองซูหลี่ด้วยสายตาเย็นชาข้าจะไม่ให้เงินเจ้าคราวนี้พวกเรายังต้องจ่ายเงินรายเดือนให้บ้านเก่า คราวนี้ไม่ว่าซูหลี่จะใช้กลวิธีอะไรเขาก็จะไม่ยอมเอาเงินออกมาให้นางถ้าเป็นเช่นเดิมเดือนนี้พวกเขาก็จะไม่มีข้าวกิน ตอนนี้การล่าสัตว์ก็ยากขึ้นเรื่อยๆสัตว์ป่าในบริเวณใกล้เคียงก็ถูกล่าไปหมดแล้วการเข้าไปในป่าเขาลึกก็อันตรายมากขึ้น การล่าสัตว์ก็ใช้เวลานานขึ้นอีกเขาเป็นห่วงเด็กสองคน ซูหลี่รู้ว่าเหออยู่เฟิงเข้าใจเธอผิดจึงอธิบายว่าเจ้าไม่ต้องกังวลหรอกข้าไม่ได้ขอเงินเจ้าข้าแค่อยากจะถามว่าเจ้ามีเงินพอที่จะให้แม่ของเจ้าหรือไม่ นางมาขอเงินที่นี่ ข้าจึงบอกให้นางมาวันหลัง คำพูดของซูหลี่ทำให้เหออยู่เฟิงชะงักเดิมทีเขาคิดว่าซูหลี่จะอาละวาดแต่นางกลับใจเย็นมาก ความผิดปกตินี้ทำให้เขาปรับตัวไม่ทันพักหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อก่อนซูหลี่ไม่เคยสนใจเลยว่าพวกเขาจะมีเงินจ่ายทุกเดือนหรือไม่ นางสนใจแต่จะได้ในสิ่งที่นางต้องการเท่านั้น แม้ว่าเหออยู่เฟิงจะทำงานหนักจนตายเพื่อหาเงินจ่ายทุกเดือนนางก็ไม่แม้จะกระพริบตาด้วยซ้ำ เรื่องนั้นไม่ต้องกังวล ก็ดีที่เจ้ารู้ เนื่องจากเหออยู่เฟิงพูดเช่นนั้นซูหลี่จึงไม่พูดอะไรอีก หลังมื้ออาหารซูหลี่เดินไปรอบๆสองสามรอบจนเหงื่อโชกเต็มตัวถึงได้หยุด หลังจากฟ้ามืดพวกเขาก็กลับเข้าห้องนอนเหออยู่เฟิงพาเหอต้าหูกับเหอเอ้อหูไปนอนในห้องตะวันออกส่วนซูหลี่นอนคนเดียวในห้องตะวันตก ซูหลี่รู้สึกขอบคุณเจ้าของร่างเดิมมากสำหรับเรื่องนี้ เพราะสิ่งที่นางทำนั้นทำให้เธอมีพื้นที่ส่วนตัวอย่างน้อยเธอก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกจับได้เวลาเข้าไปในช่องว่างมิติ ซูหลี่เข้าไปในช่องว่างมิติหลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบเธอก็ตัดสินใจแลกเปลี่ยนกำยานกับพริก ยังไม่เคยมีพริกปรากฏที่นี่มาก่อนในช่วงสองวันที่ผ่านมาขณะที่กำลังทำอาหารเธอสังเกตว่ามีเครื่องปรุงรสน้อยมาก อาหารจะไม่อร่อยเลยถ้าไม่มีเครื่องปรุงรส ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจปลูกพริกไว้ด้านหลังบ้านพริกสามารถนำไปทำเป็นพริกแห้งพริกป่นน้ำพริกและอื่นๆเมื่อถึงเวลาเธอสามารถหารายได้จากการปลูกพริกเหล่านี้ซูหลี่ไม่ลังเลที่จะเด็ดต้นกำยานที่ปลูกในดินดำและแลกเปลี่ยนกับพริก วันรุ่งขึ้นซูหลี่ตื่นแต่เช้าเมื่อเธอตื่นขึ้นเหออยู่เฟิงกำลังเติมน้ำอยู่ด้านนอกบ้านซูหลี่มองไปที่โอ่งน้ำในครัวโอ่งน้ำที่เธอเกือบจะใช้หมดเมื่อคืนนี้กลับเต็มอีกครั้งเธอต้องยอมรับว่าเหออยู่เฟิงทำได้ดีในเรื่องนี้และทำงานทั้งหมดที่เขาควรทำเหออยู่เฟิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่เห็นซูหลี่ตื่นเช้าเช่นนี้ปกตินางจะนอนตื่นสาย แต่ตอนนี้ดันตื่นตั้งแต่ฟ้าสางพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกหรืออย่างไร เหออยู่เฟิงอดไม่ได้ที่จะมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ซูหลี่แซงทำเป็นไม่เห็นท่าทางของเขาแล้วกล่าวว่าข้าสำรวจสวนหลังบ้านเมื่อวันตั้งใจจะปลูกอะไรสักอย่างจะดีที่สุดถ้าปลูกอะไรที่ขายได้ถ้าไม่ได้ ก็เก็บไว้กินเองก็ได้ ตามที่สุภาษิตจีนว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องอยู่ให้รอดเธอจะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นถึงแม้ครอบครัวนี้จะยากจนแต่ก็ยังเป็นที่พักพิง เมื่อคืนเหออยู่เฟิงได้ยินจากเหอต้าหูกับเหอเอ้อหูแล้วว่าซูหลี่ทำงานอยู่ในสวนหลังบ้านเขาเองมักจะยุ่งอยู่กับการล่าสัตว์ไม่มีเวลาดูแลเรื่องนี้ ยังไงค่าใช้จ่ายรายเดือนก็สูงมากปลูกพืชผลอะไรก็คงไม่คุ้มเขาทำได้แค่เสี่ยงชีวิตเข้าไปล่าสัตว์ในภูเขา อืมข้าเข้าใจเหออยู่เฟิงตอบ เขาไม่รู้ว่าซูหลี่กำลังทำอะไรแต่ดูเหมือนว่ามันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีตราบใดที่นางดูแลเด็กๆได้ดีเขาก็ยอมรับเรื่องอื่นๆได้ หลังอาหารเช้าซูหลี่ไปที่สวนหลังบ้านเพื่อปลูกพริกเมื่อเธอปลูกพริกเสร็จแล้วเธอก็เห็นว่าเหออยู่เฟิงได้ไถพรวนดินบริเวณหน้าบ้าน เหอต้าหูกับเหอเอ้อหูต่างคนต่างก็ถือเคียวอยู่ในมือขณะที่พวกเขากำลังช่วยกันตัดวัชพืชซูหลี่เห็นว่าพวกเขาไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ เห็นได้ชัดว่าเพิ่งเรียนรู้แต่สีหน้าของพวกเขานั้นดูจริงจังอย่างมาก ซูหลี่อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเด็กๆจากครอบครัวที่ยากจนพวกเขาต้องรับผิดชอบตัวเองตั้งแต่ยังเล็ก ซูหลี่ก้าวไปข้างหน้าแล้วแย่งเคียวจากมือของพวกเขาเอามาให้ข้าพวกเจ้าไปเล่นข้างๆโน้นไป เหอต้าหูกับเหอเอ้อหูมองตามหลังที่กำลังยุ่งอยู่ของซูหลี่แล้วก็เริ่มกระซิบพูดคุยกัน บทที่สิบสามกลับมาหรือไม่ ซูหลี่ปลูกพืชทั้งด้านหน้าและด้านหลังบ้านของครอบครัวเหอพวกเขาไม่มีทุ่งนา ดังนั้นหลังจากปลูกตรงนั้นแล้วก็ไม่มีที่เหลือให้ปลูกอีก ชาวนาจะไม่มีที่ดินทำกินได้อย่างไรซูหลี่รู้สึกว่าพวกเธอต้องการซื้อที่ดินที่อุดมสมบูรณ์อย่างเร่งด่วนอย่างน้อยที่สุดพืชผลที่ครอบครัวปลูกก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อจากร้านขายด้านนอก แต่ด้วยสภาพของครอบครัวในตอนนี้แค่กินให้อิ่มก็ถือว่าไม่เลวแล้วไม่ต้องพูดถึงการซื้อที่ดินอันอุดมสมบูรณ์เลย พริบตาเดียวก็เข้าวันขึ้นปีใหม่วันนี้เป็นวันที่พวกเขาจะต้องจ่ายเงินให้หวังชุนฮวา ซูหลี่เพิ่งตื่นนอนได้ไม่นานหวังชุนฮวาก็มาถึงพร้อมกับเหอจินเป่า เงินอยู่ไหน หวังชุนฮวาไม่แม้แต่จะมองหน้าซูหลี่ ซูหลี่ตะโกนเข้าไปในบ้านเหออยู่เฟิง แม่ของเจ้ามาขอเงิน เหออยู่เฟิงได้ยินเสียงของซูหลี่แล้วก็หยิบเงินออกมาจากในบ้าน นี่คือเงินเจ็ดตำลึงเหออยู่เฟิงยื่นเงินให้หวังชุนฮวา ที่มือของเหออยู่เฟิงมีรอยแผลเป็นหลายแผลทั้งตื้นและลึกบางแผลเพิ่งเป็นสะเก็ดดูแล้วน่าสยดสยอง หวังชุนฮวาไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรเมื่อเห็นรอยแผลเหล่านี้นางยังรู้สึกรังเกียจเล็กน้อยเสียด้วยซ้ำ นางหยิบเงินที่เหออยู่เฟิงยื่นมานับดูและพบว่ามันครบพอดี ท่านย่า พวกเราจะได้กินเนื้อได้แล้วหรือเหอจินเป่าตาสว่างขึ้นเมื่อเห็นเงินในมือของหวังชุนฮวา หวังชุนฮวาลูบหัวของเหอจินเป่าอย่างเอ็นดูใช่แล้ววันนี้ย่าจะหั่นเนื้อให้เจ้าเอง คืนนี้พวกเรากินหมูสามชั้นตุ๋นกัน เย่ เย่ คืนนี้ได้กินหมูสามชั้นตุ๋น ย่าจะตัดชุดใหม่ให้เจ้าสองชุดด้วยหวังชุนฮวาพูดอย่างใจดี ข้ามีเสื้อผ้าใหม่ข้ามีเสื้อผ้าใหม่ เสียงของเหอจินเป่าดังมากราวกับว่าเขาตั้งใจพูดให้เหอต้าหูกับน้องชายได้ยิน ซูหลี่มองไปที่เหอจินเป่าแล้วขมวดคิ้วเด็กซนคนนี้สมควรถูกทุบตีจริงๆเธอรีบไล่หวังชุนฮวาออกไปทันที ท่านก็เอาเงินไปแล้วจะออกจากบ้านของข้าได้หรือยัง หวังชุนฮวาถมน้ำลายใส่ซูหลี่ถุย คิดว่าข้าอยากอยู่ที่นี่หรือ ข้าก็นึกว่าท่านเป็นห่วงพวกเขาไม่เช่นนั้นท่านจะมาที่นี่ทุกสองสามวันทำไมกัน น้ำเสียงของซูหลี่ค่อนข้างเรียบเฉย จินเป่าพวกเราไปกันเถอะอยู่ในที่แบบนี้มันไม่เป็นมงคล หวังชุนฮวาเอาเงินใส่กระเป๋าแล้วมองซูหลี่ด้วยความดูถูกก่อนจะลากเหอจินเป่าเดินจากไป หลังจากหวังชุนฮวาและเหอจินเป่าจากไปซูหลี่ก็รู้สึกว่าอารมณ์ของเหอต้าหูกับเหอเอ้อหูดิ่งลงอย่างเห็นได้ชัด คืนนี้พวกเราก็มากินเนื้อกันเถอะ เนื้อหมูป่าที่เหอยูเฟิงเหลือไว้ยังพอสำหรับมื้ออาหารหนึ่งมื้อเธอตั้งใจจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้แต่เมื่อมองเห็นแววตาที่น่าเวทนาของเหอต้าหูกับน้องชายเธอก็ทนไม่ได้ พวกเราจะมีเสื้อผ้าใหม่ในวันปีใหม่หรือไม่เหอเอ้อหูมองมาที่ซูหลี่ด้วยสายตาคาดหวัง มีแน่นอนไม่ต้องรอถึงปีใหม่หรอกเดี๋ยวข้าซื้อให้ ซูหลี่ลูบหัวของเขาเบาๆแล้วสัญญากับพวกเขา จริงหรือ จริงสิข้าไม่เคยโกหก คำพูดของซูหลี่ช่วยคลายความกังวลของเด็กน้อยทั้งสอง เหออยู่เฟิงที่อยู่ข้างนอกได้ยินบทสนทนาระหว่างแม่และลูกชายอย่างชัดเจน หัวใจของเขาสั่นคลอน ดูเหมือนว่าเดือนนี้เขาต้องทำงานหนักและล่าสัตว์ให้ได้มากขึ้น แขนเสื้อของเด็กสองคนนั้นสั้นลงไปมาก แถมเสื้อผ้าตามตัวก็เต็มไปด้วยรอยปะในฐานะบิดาเขาไร้ความสามารถเกินไปแล้ว เงินจะมาจากไหนซูหลี่คิดดูแล้วก็รู้สึกว่าความคิดในการที่จะทำสบู่นั้นเป็นไปได้เพราะว่ายังไม่มีใครเคยทำสบู่มาก่อน แต่ซูหลี่ไม่มีวัตถุดิบอะไรอยู่ในมือเลยพอดีว่าวันนี้มีตลาด เธอจึงวางแผนจะเข้าเมืองไปดู เธอต้องการเงินซื้อวัตถุดิบแต่กระเป๋าของเธอกลับสะอาดยิ่งกว่าใบหน้าเสียอีก ไปขอเงินจากเหออยู่เฟิง เป็นไปไม่ได้เลย ซูหลี่ตัดความคิดนี้ออกไปทันทีเหออยู่เฟิงเฝ้าระวังเธอเหมือนเป็นโจรอยู่แล้วถ้าเธอพูดไปตอนนี้ใครจะรู้ว่าเขาจะคิดยังไง อีกอย่างนิสัยของเธอก็ไม่ใช่คนที่ชอบขอเงินคนอื่นทุกอย่างเธอยังต้องพึ่งตัวเองอยู่ดี ตอนนี้การไปเก็บสมุนไพรบนภูเขานั้นไม่มีประโยชน์ยังไงก็ตามสมุนไพรที่ยังไม่ได้แปรรูปอะไรก็คงไม่มีค่ามากมายอีกทั้งบนเขาก็อาจจะไม่มีสมุนไพรที่มีค่าให้เธอเก็บก็ได้ ซูหลี่คิดอยู่สักพัก เธอนึกขึ้นได้ว่าเหมือนเจ้าของร่างคนก่อนจะมีที่ซ่อนเงินแต่ไม่รู้ว่าข้างในยังมีเงินเหลืออยู่หรือไม่ อาศัยความทรงจำเดิม ซูหลีก็สามารถหาขวดโหลที่เจ้าของร่างเดิมซ่อนไว้ใต้เตียงเจอในที่สุดเธอหยิบออกมาเปิดดูนับๆแล้วก็พบว่ามีเงินเหรียญทองแดงอยู่ทั้งหมดสองร้อยเหรียญแม้ว่าจำนวนนี้จะไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็น่าจะเพียงพอที่จะซื้อวัตถุดิบได้ ก่อนที่ซูหลีจะออกไปเหออยู่เฟิงก็ไม่อยู่บ้านแล้ว ที่บ้านไม่มีใครดูแลเด็กน้อยสองคนซูหลีรู้สึกเป็นกังวลเล็กน้อยเธอจึงไปเคาะประตูบ้านของเฉินเซียง พี่สะใภ้ เฉินเซียงกำลังประคองเอวให้อาหารไก่เมื่อได้ยินเสียงของซูหลีที่ดังขึ้นอย่างกระทันหันก็ตกใจ น้องสาว มีอะไรหรือ เฉินเซียงหว่านผักป่าในมือทั้งหมดลงไปในรางให้อาหารไก่ ข้ามีธุระต้องเข้าเมืองท่านช่วยดูแลต้าหูกับเอ้อหูให้ข้าหน่อยได้หรือไม่ซูหลีอธิบายถึงจุดประสงค์ของการมาเยือนของเธอ เฉินเซียงไม่คุ้นเคยกับการที่ซูหลีสุภาพเช่นนี้แต่นางก็ยังพยักหน้าและกล่าวว่าได้สิ ไปทำธุระของเจ้าเถอะข้าจะช่วยดูแลเด็กๆให้ ให้พวกเขาไปเล่นกับซานเอ๋อก็ได้ ซานเอ๋อคือลูกของเฉินเซียงชื่อ เหอหมิงซานหมิงซานแก่กว่าต้าหูกับน้องชายสองปี ขอบคุณพี่สาว เมื่อข้ากลับมาข้าจะช่วยเจ้าเก็บสมุนไพรบนเขาเพื่อรักษาอาการปวดเอวของเจ้า ซูหลีกล่าว ถ้าอาการปวดเอวของเฉินเซียงไม่ได้รับการรักษาอาการก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นครั้งที่แล้วที่เธอบอกให้เฉินเซียงไปซื้อยานางก็ไม่ยอมไปน่าจะเป็นเพราะไม่อยากจ่ายเงิน ถ้าเป็นเช่นนี้เธอก็ทำได้แค่ขึ้นไปบนเขาเพื่อดูว่าตัวเองจะหาสมุนไพรมาทำยาได้หรือไม่ ซูหลี่ไม่รู้ว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เฉินเซียงไม่อยากจ่ายเงินเป็นเพราะนางไม่เชื่อในตัวซูหลี่ ไม่เป็นไร เพื่อนบ้านก็ควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่แล้ว เฉินเซียงโบกมือปัดอย่างไม่ใส่ใจ ครั้งที่แล้วซูหลี่ช่วยนางหาบน้ำ นางยังกังวลเลยว่าจะตอบแทนอย่างไรดี อีกอย่างต้าหูกับเอ้อหูก็โตแล้วไม่จำเป็นต้องอุ้มพวกเขาไว้ในอ้อมแขนเด็กๆก็แค่เล่นด้วยกันนางไม่ต้องกังวลอันใด หลังจากที่ซูหลี่กำชับเด็กชายทั้งสองคนเสร็จเธอก็สะพายตะกร้าแล้วออกจากบ้านไป เอ้อหูมองตามหลังซูหลี่แล้วรู้สึกเศร้าเล็กน้อยเขาพูดกับต้าหูว่าท่านพี่คิดว่านางจะกลับมาหรือไม่ เอ้อหูเป็นกังวลมาก เขากลัวว่าซูหลี่จะทิ้งพวกเขาไปเพราะในอดีตนางมักจะกล่าวว่าอยากออกไปจากบ้านหลังนี้ ต้าหูเองก็ไม่รู้เช่นกันเขาแสร้งทำเป็นใจเย็นแล้วเอ่ยว่าไม่เป็นเช่นนั้นหรอก ถ้านางไม่กลับมา นางจะไปอยู่ที่ใดได้ครอบครัวของเราไม่มีใครรังแกนาง นางคงทิ้งพวกเราไปไม่ได้หรอก เมื่อได้ยินคำพูดของพี่ชายเอ้อหูรู้สึกโล่งใจขึ้นเล็กน้อย เมื่อซูหลี่ไปถึงทางเข้าหมู่บ้านเกวียนวัวกำลังจะออกเดินทางบนเกวียนยังมีที่ว่างเหลืออยู่ ระยะทางจากหมู่บ้านตระกูลเหอไปยังในเมืองนั้นห่างกันประมาณสิบลี้ถ้าเธอเดินไปไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะถึง การนั่งเกวียนวัวนั้นมีค่าโดยสารห้าเหรียญทองแดงซูหลีคิดอยู่สักพักแล้วตัดสินใจขึ้นรถ หวังจินเสวียบังเอิญอยู่บนเกวียนวัวด้วย เมื่อนางเห็นซูหลีขึ้นมาบนเกวียนนางก็หันศีรษะกลับแล้วเม้มริมฝีปาก บทที่สิบสี่ไม่มีทางรักษา เมื่อหวังจินเสวียมองมาที่ซูหลีรอยยิ้มที่ไม่พึงพอใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนางพี่สะใภ้ เจ้าก็จะไปตลาดด้วยหรือ ซูหลีเหลือบมองนางแล้วก็พยักหน้า เธอไม่อยากคุยกับหวังจินเสวียแต่ที่นั่นมีคนอยู่เยอะหวังจินเสวียทักทายเธอก่อนแล้วถ้าหากเธอไม่ตอบ ก็เหมือนกับว่าจะเป็นการไม่สุภาพ หวังจินเสวียกล่าวเมื่อคราที่แล้วญาติผู้พี่ของข้าไปขายหมูป่าคงจะทำเงินได้มากมายใช่หรือไม่ ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เอาเงินไปใช้จ่ายหมดหรอกนะ เจ้าควรซื้อให้น้อยลงหน่อยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ญาติผู้พี่ของข้าจะหาเงินได้มากมายเช่นนี้เจ้ายังมีลูกอีกสองคนอยู่ที่บ้านถ้าเจ้าใช้เงินหมดครอบครัวของเจ้าต่อไปจะอยู่กันอย่างไร ทันทีที่นางพูดเช่นนี้ผู้คนที่อยู่โดยรอบก็มองมาที่ซูหลี่ ซูหลี่ขึ้นชื่อเรื่องขี้โกงเงินสามีของนางในหมู่บ้านนางไม่ได้อยู่กับครอบครัวอย่างเชื่อฟังแต่ยืนกรานที่จะแยกบ้านสุดท้ายนางยังสัญญากับหวังชุนฮวาว่าจะจ่ายเงินให้เดือนละเจ็ดตำลึงไม่ว่าเหออยู่เฟิงจะเก่งในการล่าสัตว์แค่ไหนแต่เจ็ดตำลึงต่อเดือนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวเหยื่อก็จะยิ่งลดน้อยลง ดังสุภาษิตโบราณว่าไว้ต้องแต่งงานกับภรรยาที่มีคุณธรรมถ้าใครได้แต่งงานกับซูหลี่ครอบครัวก็จะโชคร้าย มีเสียงกระซิบเล็กน้อยบนเกวียนวัวเนื่องจากซูหลี่อยู่ที่นั่นจึงไม่มีใครกล้าพูดมากเกินไป เมื่อหวังจินเสวียได้ยินการสนทนามุมปากของนางก็ยกยิ้มอย่างพึงพอใจ นางมีความสุขอย่างมากตราบใดที่ซูหลี่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของนาง ซูหลี่มองมาที่หวังจินเสวียแล้วกล่าวว่าถ้าเจ้าว่างมากเช่นนั้น เจ้าก็ควรคิดหาทางมีลูกได้เช่นกัน หวังจินเสวียสำลักนี่คือจุดอ่อนของนาง สตรีบนเกวียนเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายการสนทนาอีกครั้ง ซูลีหยิบเงินเหรียญทองแดงห้าเหรียญออกมาอย่างเย็นชามอบให้กับผู้เฒ่าเจ้าคนขับรถเกวียนวัวแล้วกล่าวออกเดินทางได้เลย บนเส้นทางนั้นเต็มไปด้วยรอยขรุขระสตรีบนเกวียนก็ยังคงพูดคุยกันไม่หยุดพวกนางต่างก็กำลังพูดคุยถึงเรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน ซูลีหลับตาพักผ่อนตลอดทางหวังจินเสวียอยากจะเยาะเย้ยนางหลายครั้งแต่ก็ไม่เคยหาโอกาสได้เลย เมื่อทุกคนมาถึงเมืองแล้วผู้เฒ่าเจ้าหยุดเกวียนวัวแล้วเอ่ยว่าถึงแล้วตามเคย พวกเราจะกลับตอนเที่ยงตรงถ้าเจ้าอยากจะซื้ออะไรก็รีบไปซื้อถ้าเจ้าอยากจะขายอะไรเมื่อถึงเวลาก็ต้องรีบเก็บร้านไม่เช่นนั้นข้าจะไม่รอใคร ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยกฎข้อนี้มีมานานแล้วทุกครั้งที่มีตลาดพวกนางก็จะกลับในเวลานั้น ถ้าช้ากว่านี้ท้องฟ้าก็จะมืดแล้ว หวังจินเสวียลงจากเกวียนวัวแล้วกำลังจะพูดอะไรบางอย่างกับซูหลี่ แต่ซูหลี่ไม่ให้โอกาสกับหวังจินเสวียเธอรีบกระโดดลงจากเกวียนวัวตบฝุ่นบนก้นแล้วรีบจากไป หวังจินเสวียกรอกตาแล้วเดินจากไปเช่นกัน ซูหลี่มองทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเธอทุกอย่างช่างดูลวงตาและเป็นเรื่องจริง สองข้างทางในเมืองมีร้านค้ามากมายกลางถนนมีพ่อค้าแม่ค้าเข็นรถเข็นและตะโกนขายของนอกจากนี้ยังมีพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยตั้งแผงขายของอยู่ข้างๆสินค้ามีไม่กี่แบบ เธอเดินผ่านตลาดไปก็เจอแต่ของเดิมๆอย่างไรก็ตามเสียงที่ดังกึกก้องก็ให้กลิ่นอายของโลกมนุษย์ ซูลียังมีต้นกำยานที่เธอเคยเก็บมาก่อนหน้านี้เธอวางแผนว่าจะไปที่โรงหมอแห่งแรกเพื่อดูว่าเธอสามารถขายต้นกำยานได้หรือไม่ ถ้ามีเงินเหลืออยู่ในมือเธอก็จะไม่ตื่นตระหนกถ้าเธอไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋าเธอก็จะถูกจำกัดไม่ให้ทำอะไรเลย ซูหลี่ถามทางไปเรื่อยๆจนรู้ว่าโรงหมอที่ดังที่สุดในเมืองมีชื่อว่าโรงหมอหุ้ยเหรินที่นั่นยังมีหมออยู่ด้วยปกติแล้วชาวบ้านแถวนี้จะไปที่โรงหมอหุ้ยเหรินเพื่อรักษาอาการปวดหัวและเป็นไข้ ยิ่งไปกว่านั้นราคายาของโรงหมอหุ้ยเหรินยังเป็นราคาที่ยุติธรรมตั้งแต่เปิดร้านมาจนถึงตอนนี้ ยังไม่เคยมีเหตุการณ์ที่ร้านค้ารังแกลูกค้าเลย ซูหลี่ตัดสินใจไปที่โรงหมอหุ้ยเหรินเพื่อดูสักหน่อยเมืองนี้ไม่เล็กไม่ใหญ่โรงหมอหุ้ยเหรินอยู่ในทำเลที่ดีของเมือง ดังนั้นซูหลี่จึงหาเจอโดยไม่ต้องถามทาง เธอหยุดยืนอยู่ที่หน้าประตูมองขึ้นไปที่ตัวอักษรโรงหมอหุ้ยเหรินบนป้าย ซูหลี่หลับตาลงแล้วสูดกลิ่นกลิ่นยาโชยเข้าจมูกกลิ่นที่คุ้นเคยนี้ทำให้เธอรู้สึกราวกับว่าได้กลับไปยังชีวิตก่อนหน้านี้ของเธอ หลีกทางหลีกทาง เสียงวิตกกังวลดังมาจากด้านหลังของซูหลี่ ซูหลี่ก้าวออกไปสองก้าวโดยไม่รู้ตัว ชายวัยกลางคนคนหนึ่งแบกเด็กชายอายุสิบเจ็ดหรือสิบแปดปีไว้บนหลังแล้ววิ่งไปทางโรงหมอข้างหลังเขามีสตรีนางหนึ่งตามมาด้วยความวิตกกังวล หลังจากทั้งสามคนเข้าไปในโรงหมอหุ้ยเหรินซูหลี่ก็เดินตามเข้าไปด้วย ท่านหมอท่านหมอช่วยลูกชายของข้าด้วย ทันทีที่สตรีนางนั้นเข้าไป นางก็ตะโกนอย่างวิตกกังวลใบหน้าของนางเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตา หมอที่กำลังรักษาคนไข้อยู่รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงโวยวายแต่พอเห็นชายหนุ่มบนหลังของชายวัยกลางคนเขาก็เก็บความไม่พอใจนั้นไว้ วางเขาลงบนเตียง คนที่พูดคือ เฉิงยูหมอประจำโรงหมอหุ้ยเหริน เมื่อชายวัยกลางคนวางชายหนุ่มไว้บนเตียงชายหนุ่มก็ดูเหมือนจะเจ็บปวดราวกับว่าเขาหายใจไม่ออกและกำลังจะตาย เมื่อเห็นเช่นนี้เฉิงยูรีบพลิกตัวเขาไปด้านข้างเพื่อป้องกันไม่ให้ชายหนุ่มหายใจลำบากเพราะนอนราบ ท่านหมอ รีบดูลูกชายของข้าหน่อยเถิดอาการป่วยของเขากำเริบขึ้นเป็นครั้งคราวแต่ไม่รุนแรงเท่าวันนี้อาการวันนี้เกือบทำให้พวกเราตกใจตายแล้ว สตรีนางนั้นจับมือของเฉิงยูอย่างตื่นตระหนกแล้วถาม เฉิงยูถอนหายใจอยู่ภายในใจเขาไม่จำเป็นต้องตรวจอาการของชายหนุ่มเพื่อดูว่าเป็นโรคอะไร เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพบกับอาการนี้เขาเป็นหมอมาหลายปีแล้วแต่ไม่เคยเห็นใครรักษาโรคนี้ได้ ปกติแล้วถ้าหากกินยาก็จะสามารถควบคุมโรคได้แต่โรคของชายหนุ่มคนนี้กำลังกำเริบหนักด้วยทักษะทางการแพทย์ของเขาในตอนนี้เขาไม่สามารถช่วยชีวิตของเขาได้จริงๆและถึงขั้นอาจจะย้อนกลับไปทำร้ายเขาด้วยซ้ำ เฉิงอยู่กล่าวขอโทษพวกเขาขออภัยด้วยที่ข้านั้นไร้ความสามารถข้าไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับโรคของบุตรชายท่านได้จริงๆท่านควรไปหาหมอคนอื่นเถอะ เมื่อสตรีนางนั้นได้ยินคำพูดของเฉิงอยู่ก็ราวกับว่าฟ้าจะถล่มลงมา ถึงแม้ว่าเมืองเถาหยวนจะเป็นเพียงแค่เมืองเล็กๆเมืองหนึ่งแต่เจ้าของโรงหมอหุ้ยเหรินนั้นก็มาจากเมืองหลวงเขามีภูมิหลังเล็กน้อย ดังนั้นหมอที่มีชื่อเสียงที่สุดในหมู่บ้านรอบๆก็อยู่ในโรงหมอหุ้ยเหรินถ้าแม้แต่หมอของโรงหมอหุ้ยเหรินยังบอกว่ารักษาไม่ได้พวกเขายังจะมีความหวังใดได้อีก ท่านหมอขอร้องล่ะท่านช่วยลูกชายของข้าด้วย เขาคือชีวิตของพวกเรา พวกเราจะอยู่ได้อย่างไรถ้าไม่มีเขา สตรีนางนั้นหน้าซีดเผือดนางคว้ามือของเฉิงอยู่ไว้แล้วคุกเข่าลง แม้ว่าชายวัยกลางคนจะไม่ตื่นตระหนกเท่าสตรีนางนั้นแต่ความกังวลของเขาก็เห็นได้ชัดจากสีหน้าและกำปั้นที่กำแน่น เฉิงอยู่ยื่นมือไปประคองสตรีนางนั้นขึ้นลุกขึ้นเถิดเรื่องนี้ข้าก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าหากมีใครในโลกที่สามารถรักษาโรคนี้ได้ข้าเกรงว่าคงจะมีแต่หมอหลวงในวังเท่านั้น หมอหลวงในวัง นั่นคือการรักษาที่สมาชิกของราชวงศ์เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ได้รับพวกเขาซึ่งเป็นสามัญชนแม้แต่ข้าเดินทางไปเมืองหลวงก็ยังไม่มีไม่ต้องพูดถึงหมอหลวงเลย ฮือฮือ ลูกชายที่น่าสงสารของข้าสตรีนางนั้นทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง ดูสิเด็กคนนี้ยังเล็กมาก เขาเป็นโรคนี้ได้อย่างไร นี่เป็นสิ่งที่สวรรค์กำหนด พวกเราคนธรรมดาจะไปเปลี่ยนมันได้อย่างไร เฮ้อ ช่างน่าสงสารจริงๆ ผู้คนในโรงหมอยืนกันอยู่รอบๆพวกเขาต่างก็พูดคุยกันคนส่วนใหญ่ต่างก็เห็นใจพวกเขา